我们准备好了。
สนามกีฬา Taichung Intercontinental Baseball Stadium เตรียมเป็นเจ้าภาพการแข่งขัน World Baseball Classic 2023 หรือ WBC ที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ 8 มีนาคมนี้ พนักงานทุกคนต่างช่วยกันตรวจสอบความเรียบร้อยและเตรียมความพร้อมในด้านสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างขมักเขม้น ไม่ว่าจะเป็นสนามหญ้า ตาข่ายป้องกัน หรือแม้กระทั่งไฟส่องสว่าง หลี่อี้รุ่ย ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาเทศบาลนครไทจงกล่าวว่า ไฟสปอตไลท์เหล่านี้ที่เดิมส่องสว่างไม่เพียงพอได้รับการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดแล้ว สนามเบสบอลชั้นนำต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของนักกีฬาและแฟนบอลด้วย นอกจากนี้ หลูเซียวเยี่ยน ผู้ว่าการนครไทจงยังได้พาเจ้าหน้าที่จาก WBC สำรวจสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆภายในสถานที่ด้วย นอกจากจะต้องตรวจสอบแผนการระบายคนเข้าออกอัฒจันทร์แล้ว ยังต้องทดลองเดินในสถานที่จริง เพื่อให้แน่ใจว่าทางเข้าออกเป็นไปอย่างไหลลื่นจริงหรือไม่ เนื่องจากเป็นการแข่งขันระดับนานาชาติที่ทั่วโลกจับตามอง เทศบาลนครไทจงจึงอยากแสดงศักยภาพในการเป็นเจ้าภาพให้ทั่วโลกได้ประจักษ์ และถือโอกาสนี้พัฒนาสนามแข่งขันกีฬาไปในตัวด้วย เมื่อมาชมการแข่งขันกีฬาแฟนๆต่างก็อยากตะโกนเพื่อให้กำลังใจนักกีฬา เทศบาลนครไทจงจึงมีการผ่อนปรนมาตรการสวมหน้ากากอนามัย โดยจะอนุญาตให้ถอดหน้ากากอนามัยทั้งในอาคารและพื้นที่กลางแจ้ง รวมถึงอนุญาตให้รับประทานอาหารในอัฒจันทร์ เพื่อให้แฟนๆได้สนุกกับการชมการแข่งขันอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ผู้ว่าการนครไทจงยังขอความร่วมมือผู้ชมที่ไม่สบายหรือมีอาการทางระบบทางเดินหายใจ ให้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่มาร่วมชมการแข่งขัน ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการปกป้องตนเองและผู้อื่น ธีรวัฒน์จาง ทีมข่าว RTI ภาคภาษาไทยรายงาน